สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ผู้เป็นตาฮัก <laughs> ของยายนาลีเนาะจ้า ยายนาลีมาทักทายตอนเช้าพี่น้องจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์ <laughs> เสื้อก็สีแดง ที่ครอบผมก็สีแดงพี่น้อง แม้แต่แก้วอันซ้าคอยนี่ก็สีแดง <laughs> แดงทุกอย่างแดงว่าติว่า โอ้ เป็นจังไดจ้าพ่อแม่พี่น้อง นะฮัก พ่อแม่พี่น้องเบิ่งยายนาลี สงสามากินยามมื้อเช้า ฮ้อนๆจ้ะ ฮ้อนๆอยู่นี่พี่น้อง อืม แก้วซายายนาลีพ่อใหญ่ซื้อมาให้วังไอ้ วังคริสต์มาสพี่น้อง พ่อใหญ่เจ้าแล้วซื้อมาให้ยายนาลี ยายนาลีก็เลยมารีวิวอัปเดตในมื้อเช้า ตอนเช้ากันนะจ๊ะ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์พี่น้องจ๋าเบิ่งดอกดอกแพ ดอกแพยายลีกับบานสะพังแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ บานสะพังแล้วจ้า สิได้กินหน่วยอีกแล้วพี่น้องเอ้ยปีนี้ดกคักดกสนั่น ดกคักพี่น้องเอ้ย ยายนาลีกลับจากไทยมาพุ่นละ ยายนาลีสิไปไทยแล้วจ้าเดือน อีหยังเดือนหยังหลังพฤศจิกาไหม ข้อยก็ลืมเดือนไทยได้ไหม หลังพฤศจิกายนนั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมิถุนาติ มิถุนาเนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้ายายนาลีสิกินซาพี่น้องอากาศแดดเอ็มแซมบ่แซมเด้อแดดแห้งอยู่จ้ะแดด มื้อนี้วันอาทิตย์ที่สดใสเนาะจ้ะเนาะยายนาลีก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้องเฮายามมื้อเช้า เออยายนาลีไปเอาเกิบก่อนพี่น้อง อากาศที่สดใส อือสิได้เห็นดอกไม้สิได้เห็นดอก ดอกแพน้ำกันเนาะจ้ะเนาะ คนสวยต้องอยู่ใกล้ <laughs> พูดแหละเนาะ คนสวยต้องอยู่ใกล้ดอกไม้เห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้สีขาวดอกแพจ้ะดอกแพ บานสะพรั่ง ออกดอกอีกแล้ว เอ้ยมีความสุขหลายอยู่กับดอกไม้พี่น้องเอ้ย มาจ้ามากินซากันแล้วก็ขนมซองอันตอนเช้า ยายนาลีก็กินจังซี่ล่ะยามมื้อเช้าพี่น้องบ่ได้กินข้าวดอก <laughs> มันมันมันเป็นจังไดบ่หิวข้าวเด้พี่น้องมันบ่หิวข้าว กินจังซี่ยายนาลีก็อยู่ท้อง จักหน่อย กินเพราะ กินเพราะโรคกระเพาะว่าถามหาเนาะจ้ะเนาะ กินซาน้ำยายลีเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายนาลีก็มาอัปเดตในมื้อเช้าให้เบิ่งอากาศหลังบ้านเนาะจ้ะ แดดดีพี่น้อง แดดคักแดดแน่โถ่ เมื่อวานยายลีตัดหญ้าพี่น้องเมื่อวานนี่ตัดหญ้าหลังบ้านจ้า เพราะว่าหลานน้อยเพิ่นแล่น ถ้าลูกเขยบ่ได้ลูกเขยเฮ็ดงานบ่มีเวลาหยุดแม่ก็เลยจัดการเอง ผ้าเช็ดจานนี่นะปลิวว่อนแว่นว่อนแว่นผ้าเช็ดจานยายลีจ้ะ หลังบ้านมื้อนี้ก็ค่าแดดดีก็ว่าสิถอนหญ้าน้ำต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ อืมถอนหญ้าน้ำต้นไม้อันนี้ทั้งนี้ก็ ดอกแพจ้า ดอกแพพี่น้องโอ้ยบานสะพรั่ง เต็มต้นอีกแล้วจ้า โอ้ยเนาะ <laughs> ยายนาลีเข้าไป <laughs> เข้าไปเบิ่งคลิปเอ่อยายยายไอ้สาวพรเนาะ เราอาบน้ำจากเที่ยวล่ะพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวเราผู้บ่าวเราก็หน้าตาดีอยู่เด้ผัวเรา ต้องอาบน้ำบ่พี่น้องข้อยอยากมีเงินจ้างเราโดดน้ำสระได้ว่ะ คันเราแต่งตัวเราก็งามๆเนาะ ถ้าเราเมาเหล้าแหม <laughs> ข้อยก็นั่งหัวเราะเราอยู่ดอก บ่ได้ด่ามาเราเด้อเราเป็นตาฮักเราบ่เป็นตาฮัก เราเว้าม่อยๆอย่างนั้นเนาะ อืม อย่าไปเว้าเรื่องเพิ่นดอกมาเว้าเรื่องข่อยพี่ แก้วซา กินซา ลูกๆหลานๆเป็นจั่งใดเนาะคือบ่กดแชร์กดไลค์ใกล้สิฮอดมื้อแล้วเด้อเดือนดาวปูเป้เอ้ย อีกบ่กี่มื้อเด้ เฉลยอะ ยายก่อนล่ำนานแล้วเด้อกะสาวลงร้านน่ะ สาวดงร้านก็ล่ำนานแล้วเด้อ ปูเป้เงียบอยู่บ่ทันได้เดือนดาวก็เงียบอยู่บ่ทันได้ เห็นกดแชร์แม่เลยสิได้เงินนำเขาบ่ล่ะลูก น้องออมสินสิบ่ได้ติลองมาย้านเป็น สาวดงร้านอยู่ ออมสินมันกดทุกคลิปเด้ เช็คเบิ่งแล้วออมสิน ดงร้าน แต่ที่แรกเดือนดาวนี่ล่ะล่ำหน้าแล้ว คาตะเมาบ่บ่กดแชร์ให้แม่นี่แม่ ยายนาลีกินซาติดพี่น้อง บ่รู้ตื่นขึ้นมามันต้องกินซาห้องท้องก่อนแหม แต่ แต่ แต่ข่อยกลับไทยข่อยบ่กินในน้ำร้อน <laughs> ข่อยกินแต่น้ำแข็ง <laughs> มันร้อน อยู่เมืองไทยก็ร้อนแล้วเนาะ ส่วนมากินน้ำ หมาข่อยก็นอนเฝ้า ลิลลี่ก็นอนเฝ้าแม่เด้พุ่น <laughs> แม่รีวิวเพิ่นก็นอนเฝ้าเด้หั่น ลิลลี่พุ่นน่ะ อยากไปย่าง ลิลลี่ก็อยากไปย่าง เดี๋ยวค่อยย่างลูกแม่รีวิวก่อน รีวิว ทักทายพ่อแม่พี่น้องเขาก่อน ดีใจจ้าสิได้กลับไทยอีหลีแล้วเป็นทางการแล้วพี่น้อง สิได้กลับเป็นทางการแล้ว ที่ยายนาลีบ่ได้กลับ วังหนึ่งหั่น คุณหมอเพิ่นมีใบมา คุณหมอเพิ่นมีใบมาวังอาทิตย์ที่แล้วจ้าให้ยายนาลีไปตรวจภายใน ตอนนั้นยายนาลีตรวจภายในเนาะพี่น้องตรวจตรวจภายในเพิ่นพ้อเชื้ออัน อีหยังนอ เกี่ยวกับเชื้อการก่อเกิดของมะเร็งแต่บ่แม่นพี่น้องหั่นล่ะยายนาลีก็เลยอยากไปเฮ็ด ตรวจให้มันเรียบร้อยเพิ่นตรวจสองเที่ยก็พ้อสองเที่ย ห้าสิบอัพขึ้น เพิ่นว่าบ่ต้องตกใจมันบ่แม่นเชื้อมะเร็งดอกแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่า คุณหมอไอ้คอน confirm มาแล้วจ้าบ่แม่นมะเร็งแต่ แต่เราต้องไปตรวจต่อเนื่องตรวจดุๆยายนาลีสิได้ตรวจดุกว่าหมู่สิได้สิได้ตรวจดุอันไหมพี่น้อง เพราะว่าคุณหมอเพิ่นว่าปีนี้น่ะ อยู่ไอร์แลนด์น่ะตรวจเชื้อนี่พ้อหลายก็อย่างขนาด หมู่ข่อยบ่แม่นหมู่รุ่นหมู่รุ่นข่อยดอกรุ่นน้อง อยู่ดับลินน่ะเพิ่นก็เจอคือกันเจอคือข่อยแต่บ่แม่นมะเร็งจ้าบ่แม่นมะเร็งคุณหมอเพิ่น confirm แล้ว เพิ่นเพิ่นว่าบ่แม่นมะเร็งบ่ต้องตกใจว่าซั่นเพียงแต่เราสิไปตรวจซ้ำ ก่อนสิกลับไทยน่ะ เพราะว่าหกเดือนยายนาลีทุกหกเดือนยายนาลีต้องไปตรวจ ตรวจภายในเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เราอายุหลายแล้ว แล้วกลับมาจากไทยยายนาลีไปไทยสามเดือน ไปมิถุนา สิกลับมาเดือนใดเนาะ ยายยายยายลืมเดือนไทยพี่น้องไปอยู่สามเดือนกลับมาแล้ว ก็สิไปตรวจ อ่ายายนาลีบ่บ่ทันได้ตรวจมะเร็งเต้านมจ้ะ แต่ว่าอั่นคุณหมอเพิ่นถามอยู่ดอกว่าเคยตรวจมะเร็งเต้านมบ่ ยายนาลีว่าบ่จ้ะ มาอยู่ไอร์แลนด์บ่เคยตรวจอยู่เมืองไทยก็ก็บ่เคยตรวจพี่น้องจะว่าข่อยอายุห้าสิบสามแล้วข่อยบ่เคยตรวจแต่ข่อยสิไปตรวจข่อยสิไปตรวจหลังหลังที่ข่อยสิกลับตอนนี้จดรอจดหมายจากคุณหมอเพิ่นตอบมาเนาะจ้ะเนาะช่วงโควิดเข้าใจจ้ะช่วงโควิดเพิ่นสิยุ่งเพิ่นสิยุ่งคุณหมอเพิ่นสิยุ่ง ยายนาลีก็เลยรอนี่ล่ะจ้ะมีจดหมายไปหาคุณหมออีหยังเพิ่นเพิ่นรอจดหมายตอบกลับ ยายนาลีรอจดหมายตอบกลับจากคุณหมอ จดหมายมาฮอดบ้านเนี่ย ตรวจมะเร็งอืมเต้านมอืม ภายในนี่สิไปตรวจ ตรวจเดือนพฤษภาภายใน ตรวจภายในพฤษภาวันที่ วันที่ยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาตรวจภายใน หลังจากนั้นยายลีก็สิบอกคุณหมอว่า คุณหมออื่นๆน่ะตรวจร่างกายตรวจหยังบอกแล้ว ยังคุณหมอที่เราสิไปตรวจภายในล่ะทันได้บอกเพิ่นเราต้องบอกเพิ่นว่าข้อยสิกลับ อ่าไทยมิถุนา กลับสามเดือน แล้วเพิ่นก็สิ สิมีจดหมายมาหาเราหลังที่เรากลับมาจากไทยแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วเพิ่นเพิ่นก็สิ มีอีเมลมาการตรวจของเรานี่มันจักเดือนออก มันจักอาทิตย์เนาะ ออกผลน่ะผลการตรวจ แต่พ่อใหญ่เลาก็สิคุณหมอจะเอาอีเมลพ่อใหญ่ไว้เพราะว่ายายบ่เป็นภาษา ก็สิมีจดหมายมาบอกว่าบ่มีอิหยังจั่งซี้นะ อืม ดีจั่งหนึ่งเดะพี่น้องการเราไปหาหมอดู๋ดู๋ ไปตรวจร่างกายดู๋ดู๋ เราสิได้รู้ว่าเรา เป็นนั่นเป็นนี่เนาะจ้ะ เราสิบ่ได้ กังวล ถ้าเราบ่เคยไปหาหมอจักเที่ยยายนาลีอยู่เว้าซื่อซื่อพี่น้อง อยู่เมืองไทยไปหาหมอก็มีแต่สิไปว่า ไปคลินิก ยามเจ้าของเป็นไข้หวัดเป็นหยังสิไปที่คลินิกไปฉีดยาแล้วก็กลับบ้าน ตอนนั้นเคยไปตรวจร่างกาย ตรวจร่างกายแต่มันก็บ่คืออยู่ไอร์แลนด์เนาะอยู่ไอร์แลนด์เพิ่นสิตรวจหมดซุอย่างซุแนวเลยยายนาลีนี่ฮอดได้สแกนฮอดหมด สแกนกระดูกตั้งแต่หัว ฮอดเข้าไปคือรูอีปูนี่ล่ะเครื่องสแกนน่ะสิแหละโตเจ้าของไปนอนแล้วสิไหลรุดๆๆคุณหมอเพิ่นเฮ็ดดีอีหลี จั่งซี้เลยจ้ะอยู่ไอร์แลนด์ อยู่ประเทศนอกนี่ ถ้าอยู่เมืองไทยถ้าคนบ่มีบ่แม่นเศรษฐีอีหลีคือสิบ่ได้ตรวจดอกพี่น้อง ถ้าคนบ่มีเงินอีหลีสิบ่ได้ตรวจคือข้อยเคสของยายนาลีนี่ ตรวจดีละเอียดคุณหมอเพิ่นตรวจ เม็ดเลือดเม็ดเลือดขาว อ่าต่ำเม็ดเม็ดเลือดแดงต่ำหรือสูงหรือต่ำสิเพิ่นตรวจละเอียดดีคักยายนาลีมักตรงนี้ล่ะยายนาลีว่าถามว่าไปหาหมอมันก็ดีมันก็ดีจังหนึ่งมันก็ เราสิได้รู้ว่าเราเป็นหยังเป็นหยังเนาะจ้ะเนาะหั้นล่ะ แต่อยู่ในเมืองไทย ตาสีตาสาอยู่เมืองไทยเฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดงาน บ้านนอกเราก็เฮ็ดงานก่อสร้างเฮ็ดงานบริษัทเฮ็ดงานโรงงานถ้าผู้ใดเฮ็ดงานบริษัทจั่งซี้เพิ่นก็ได้ไปตรวจ บัตรอิหยังก็ล่ะของเอ่อ โอ้ยยายนาลีลืม ของอิหยังน้อ เพิ่นก็เพิ่นก็ได้เงินคืนนั่นแหม อือยายนาลีก็ลืมจ้ะยายนาลีตั้งแต่เป็นสาวมาจนว่าเฒ่า เคยเฮ็ดงานโรงงานเที่ยหนึ่งงานโรงงานพลาสติกอยู่แถวอ่าอ่อนนุช เออบัตร บัตร บัตรอิหยังน้อของบริษัทนี่ล่ะผู้ใดเฮ็ดบริษัทเพิ่นก็สิรู้อยู่ดอกเคลมคืนได้หั้นแหมข้อยบ่รู้ข้อยจำบ่ได้ แซ่บพี่น้องกินชาก็แซ่บยามมื้อเช้า บัตรประกันสังคม เออ หัวก็สิคิดพ้อ <laughs> ความรู้สึกหรือสมองนี่มันช้าเสียเหลือเกิน <laughs> อืม หั่นล่ะ ยายนาลีก็เลยว่า โอ้ยเนาะ เฒ่าบัดนี้บัตรประกันสังคมก็บ่มี แต่ยายนาลีมาอยู่ไอร์แลนด์พี่น้อง ยายนาลีเฮ็ดประกันชีวิต แต่อยู่เมืองไทยยายนาลีบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องจ๋า ประกันชีวิตชีวิตอิหยัง ชีวิตชีวาอยู่เมืองไทยยายนาลีบ่ได้เฮ็ด มาอยู่ไอร์แลนด์พ่อใหญ่เลาเฮ็ดให้ แต่ว่าประกันชีวิตนี่ยายนาลีบ่รู้ดอกพี่น้อง ว่าเฮาสิได้ เฮาสิได้อยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่ผัวน่ะสิให้บ่ <laughs> อืม ประกันชีวิตชื่อของเมียนี่ล่ะ คันผัวให้ก็ได้ มันเป็นเงินเขาส่งเนาะ เขา คันเขาบ่ให้เฮาก็บ่ได้ ข้อยก็บ่รู้กฎ กฎไอร์แลนด์ ข้อยมาอยู่จนสิเฒ่าตายแล้วข้อยบ่รู้ฮอดกฎไอร์แลนด์พี่น้องเป็นจั่งใด พี่น้องผู้เพิ่นอยู่ไอร์แลนด์นี่ได้เบิ่งคลิปของยายนาลีนี่ อธิบายแหน่เด้อจ้า ยายนักลี ยาย ยายลีอยากรู้กฎเพิ่นอยู่ อยากรู้ว่าการ เอ่อ การเฮามาใช้ชีวิตอยู่จั่งซี้ อ่า ในเคสที่ว่าแต่งงานจ้ะ จดทะเบียนสมรส ถ้าผัวเมียเลิกกันจั่งซี้ มรดกทรัพย์สินอิหยังเฮาสิได้บ่ อิหยังซี้จ้า อยาก อยากสิถามผู้เพิ่นอยู่ อั่น ต่างประเทศอยู่ไอร์แลนด์เนาะจ้ะเนาะ ทรัพย์สมบัติเฮาก็บ่ว่าอยากได้ของเขาดอก แต่อยากรู้ซื่อๆ ถามว่าอยากได้บ่ ใจใจลึกๆก็อยากได้อยู่ล่ะพี่น้อง มันมาใช้ชีวิต มาอยู่นำกันแต่มันหลายปีแล้วเนาะ สิบ ยายนาลีมาอยู่ไอร์แลนด์นี่ล่ะปีที่สิบแปดจ้า แต่บ่รู้ บ่รู้ อ่า กฎของเพิ่นนั้นเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ รู้คร่าวๆแต่บ่ได้รู้เต็มร้อย รู้แบบผู้นั้นเว้ามาผู้นี้เว้ามาจั่งซี้ล่ะ เฮาก็บ่ได้รู้เต็มร้อย อืม เพราะว่ายายนาลีก็อยู่แถวชนบทพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้อยู่ในเมือง อยู่แถวชนบท ชานเมืองเนาะ ชานเมืองบ้านเฮา บ้านเฮาก็ว่าชนบทล่ะ ทั้งเมืองไทยเนาะ อืม หมู่บ้านชนบท จากบ้านยายนาลี อั่น นั่งรถเข้าไปดับลินเมืองหลวงเพิ่นนี่ก็สิประมาณสี่สิบนาทีน่ะจ้า นั่นล่ะ คันมีรถส่วนตัวก็ครึ่งชั่วโมง สี่สิบนาทีคือเก่ารถติด อืม นี่มานอนตากแดดพี่น้อง อากาศดีมันแดด มึงดู มาค่อย ตากแดดมีความสุขหลาย เช้าวันอาทิตย์ยายนาลีก็มาทักทายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลก บ่ว่าอยู่โลกแถวยุโรป บ่ว่าอยู่ไทย บ่ว่าอยู่ลาว ทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ อยู่ซุหม่องซุบ่อนของประเทศไทย อยู่เลิบของประเทศไทยพี่น้อง อยู่โคตรใด อยู่โคตรใด อยู่หม่องใด ทักทายสวัสดีจ้า เซฮัลโหล ยามมื้อเช้ากันหมดทุกคนจ้า ยายนาลีต่างแดน กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของยายนาลีต่างแดนเด้อพี่น้อง ผู้เฒ่า อยู่บ้านซื่อๆก็เฮ็ดคลิปเล่นๆไปพี่น้อง คันอันใดที่ยายนาลีเว้าบ่ถูกใจ หรือว่าสิ่งใดๆที่ยายนาลีเว้าบ่ถูกใจพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยณที่นี้เด้อจ้ายายนาลีก็เว้าบ่เก่งเฮ็ดคลิปบ่เป็นดอกพี่น้องเฮ็ดตามภาษา ตามภาษาอันยายลีนี่ล่ะ ตัดคลิปก็บ่เป็น <laughs> ปูปูปลาปลา ลูกสอนอยู่แต่ว่ามันก็จำบ่ได้ซุอย่างจ้ะมันมันเฒ่าแล้ว ห่าห่าลางคนมันก็สิเก่ง ยายนาลีก็บ่ก็บ่เก่งเรื่องจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเราเกิดมาเราก็ บ่มีแสงสีแบบนี้ ยายนาลีเกิดมากับเอ่อ ใช้ชีวิต ทุกข์ยากลำบากบ่มี ไฟฟ้าบ่มีโทรศัพท์บ่มีแต่กี้สมัยแต่กี้มันสิบ่มีหยังน่ะพี่น้อง อืม มีแต่จดหมายเขียนหากันซื่อๆสมัยรุ่นยายลีน่ะจดจดหมายหรือโทรเลขเนาะจ้ะเนาะรุ่นนั้นน่ะนะ คันมันรุ่นยายลีเพิ่นสิรู้ บ่มีโซเชียลอิหยังจั่งซี้เด้ คันยายนาลีเฮ็ดอิหยังเว้าอิหยังผิดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า คลิปนี้มันก็ยาวแล้วพ่อแม่พี่น้องก็สิเบื่อยายนาลีก็ ขอ ให้พ่อแม่พี่น้องของยายนาลี เอฟ ซี ทั่วโลกร่ำๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายของท่านก็ แข็งแรงอย่ามีโรคมีภัย สิ่งที่ดีๆไหลมาในครอบครัวไหลเข้ามาในครอบครัวของท่านผู้ชมทุกท่านเด้อจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย